มีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมด
ไม่มีแล้วค่ะ
มา ไปหมดเลย
ฮัลโหลค่ะ
สถานีตำรวจภูธรบางปะกง ผมจากตำรวจนครรับสายครับ
ค่ะ แจ้งโจรปล้นร้านหน่อยค่ะ
ที่ไหนครับผม
อยู่ Bamnet ค่ะ
Bamnet อยู่ตรงไหนเนาะ จุดไหนครับ
อยู่ตรงตลาดใหม่ ร้าน 20 บาทค่ะ
มากี่คนครับ
มาสองคนค่ะ
ชายทั้งคู่ใช่ไหม
ค่ะ เป็นชายทั้งสองคนเลยค่ะ
มีอาวุธไหมครับ
มีปืนมาหนึ่งคนค่ะ
ได้ทรัพย์สินอะไรไปบ้างครับ
ได้เงินไปค่ะ ได้เงินไป
คนร้ายใช้รถอะไรครับ
ใช้มอเตอร์ไซค์ค่ะ
หลบหนีไปทางไหนครับ
คำปิงค่ะ
คนร้ายแต่งกายยังไงครับ
เป็นกางเกงขายาวเสื้อยืดค่ะ
Bamnet แจ้งลูกข่าย Bamnet สายตรวจทุกสายแบบขึ้นรับเหตุชิงทรัพย์ ที่แยกตลาดใหม่บ้านชวน ผู้ก่อเหตุเป็นชายสองคน มีอาวุธปืนในการประกอบเหตุ
สอนพยาบาลที่เกิดเหตุเวลานี้
ได้เงินไปค่ะ
ผู้ร้ายกี่คนนะครับ
สองคนค่ะ
ผู้ร้ายเป็นชายนะครับ ค่ะ ชายเนาะ ได้เงินไปเท่าไหร่ครับ ประมาณ
7,000
ประมาณ 7,000 บาท
ค่ะ
รอชิดซ้าย ลงจากรถ ยกมือขึ้น นั่งลง คุกเข่าลง หันหน้าไปทางซ้ายมือ ทั้งคู่เลย ไอ้สวมหมวกขยับลงมา ถอยลงมา ปืน ปืน ขยับถอยลงมา ไปหลังนะ ไปไหนมา ฮะ มาถามว่า เฮ้ย คุณจับ คุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ มีสิทธิ์พบทนายความหรือแจ้งให้ญาติทราบ
ทุบดิตอนบ่ายๆพวกผมจะแวะไปเมือง หันหน้ามาหน่อยดิ